สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอีกเหมือนเดิมนะครับไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถ หรือโบสถ์วัดบางพัฒนาสามัคคี ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผมเมื่อวันที่สองเดือนมีนาคมพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี้นะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พิธีเททองหล่อพระประจำอุโบสถหรือพระประธานครั้งนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก ประธานฝ่ายเจ้าภาพพร้อมกับหลวงพ่อรวยนะครับผมเจ้าอาวาสวัดบางพัฒนาสามัคคีได้จัดกิจกรรมพิธีเททองหล่อพระประจำอุโบสถขึ้นครั้งนี้ เป็นโบสถ์หลังแรกของวัดบางพัฒนาสามัคคีนะครับผม โบสถ์ที่กำลังสร้างอยู่นี้นะครับที่เห็นในภาพก็ยังไม่แล้วเสร็จ พระอาจารย์รวยได้มาเริ่มสารงานต่อจากโบสถ์ ที่ไม่มีคนไม่มีพระมาสร้างเพื่อให้ ได้ใช้ตามภารกิจของสงฆ์ วันนี้พระอาจารย์รวยได้ทำพิธีเททองหล่อพระประจำอุโบสถ พร้อมจะบูรณะหรือปฏิสังขรณ์วัดหรือกุฏิต่างๆให้แล้วเสร็จ ไปพร้อมๆกันนะครับผม สาธุสาธุสาธุ กับอาจารย์รวยด้วยนะครับพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดบางพัฒนาสามัคคีชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พระอาจารย์รวยได้มากระซิบบอกว่า ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา ที่ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม แวะเข้ามาวัดบางพัฒนาสามัคคีแห่งนี้ท่านก็จะได้รับวัตถุมงคลติดไม้ติดมือเป็นของกำนัลหรือของแจกเพื่อเป็นของกำลังใจ ติดไม้ติดมือเพื่อแจกลูกหลาน หรือเป็นวัตถุมงคลเพื่อพกติดตัวจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับ หลวงพ่อมาบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านเสมอเสมอครับชมร่วมกันนะครับกิจกรรมพิธีเริ่มขึ้นแล้วครับพ่อพราหมณ์ได้ เริ่มบวงสรวง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน พร้อมฝ่ายประธานเจ้าภาพได้จุดเทียนเพื่อบ่งบอกหรือบ่งกะบอกกล่าวแม่นางธรณีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ชมร่วมกันครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ
จนกว่าจะบวงสรวงเสร็จ เออเอาครอบครัว เออก็ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครอบครัวจะมีลูกหางอีกนะแล้วก็เดี๋ยวปักเครื่องสังเวยนะปักเข้าที่ปักถูกนะให้ครบทุกดอกนะเอาให้ครบปักเสร็จก็กลับเข้ารถรถนะลูกๆมาเลยครับลูกๆมาลูกหลานมาทั้งหมดเลยลูกหลานมาทั้งหมดเลยนะ ลูกหลานมาทั้งหมดเลยนะครับ
ครับขณะนี้พ่อพราหมณ์ก็ชี้แจงในรายละเอียดการบวงสรวงให้ประธานฝ่ายเจ้าภาพ
เด็กหลานก็เตรียมแถวมาทั้งหมดเลยเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวนะเทเทศเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภายใน
ได้เข้าใจและปฏิบัติตาม
อธิษฐานบอกกล่าวแล้วก็ปักเครื่องสังเวยที่
ที่จะขอพรหรือขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับผม ชมร่วมกันครับฝ่ายประธานเจ้าภาพพร้อมกับญาติญาติลูกหลานได้เข้ามารวมตัวกันเพื่อขอพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับสวัสดีเจอกันอีกแล้ว
ที่อยู่ภายในวัดพร้อมที่จะเริ่มพิธีการ
ไม่ได้ไปฮะ
บวงสรวงแล้วนะครับผมชมร่วมกันครับ
ครับพี่ๆเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับขณะนี้พ่อพราหมณ์หรืออาจารย์กำลังจะจุดธูปเทียนเพื่อบูชาโต๊ะเครื่องตั้ง เพื่อสักการะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินไปด้วยกันนะครับผม วันนี้วัน ที่สองเดือนมีนาคมพศสองห้าหกแปดนะครับผม ได้ทำพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถหลังใหม่หลังแรกของวัดบางพัฒนาสามัคคี ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผมอนุโมทนาสาธุสาธุชมร่วมกันนะครับ
ตอนนี้ได้ทราบข่าวว่า หลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อยพระมหาเถราจารย์ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอกราบรัตนาด้วยความเคารพเจ้าที่เตรียมน้ำถวายด้วย ปักเสร็จแล้วรองเท้าเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาที่ลูก
แจกเลยแจกเลยแจกเลย แจก
ครับก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะเดี๋ยวช่วยกันถวายความเคารพ
ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ กำลังจะ
ซึ่งหลวงพ่ออนันต์ท่านจะได้ทำการอธิษฐานจิตก่อน เดี๋ยวท่านประธานได้ปักเครื่องสังเวยเสร็จก็จะไปจุดเทียนน้ำมนต์ถวายหลวงพ่ออนันต์เลยนะฮะ ละดอกก็ได้ปักซ้ำกันได้ไม่เป็นไรปักสามดอกก็ได้ก็ได้ เออสะดวกครับเอาได้ปักได้เลย
ทางนี้ บนนู้น
ปักได้เลยครับ ปักเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าที่โต๊ะ
ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้
ก็ลองดูนะท่านประธานปักเครื่องสังเวยเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เข้าที่ร่มๆนะครับ
ปักธูปเทียนนะครับ
แล้วก็ถ้า
ก็ได้ เครื่องสังเวย
หลวงพ่ออนันต์ท่านพร้อมก็ได้จุดเทียนน้ำมนต์ถวายหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตก่อน
บนนั้นนะครับ
ในพิธีวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ บัดนี้ท่านประธานในพิธีคุณพ่อทองศรีคุณแม่ปิ่นสุขเข พร้อมทั้งครอบครัวและก็วงศาคณาญาติ
เชิญครับเดิน
ได้ประกอบพิธีการในการจุดธูปเทียนสักการะบูชา
อ่าและเยอะๆเลยก็ได้ครับทุก
ที่โต๊ะหมู่หน้าศาลเพียงเทพเพียงตาเป็นที่
ทุก ทุกจานเครื่องสังเวยครับ
ลำดับต่อไปกระผมจะได้เริ่มประกอบพิธีประกาศองค์การบวงสรวงบอกกล่าวอัญเชิญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ได้ลงมาประสิทธิประสาทพรอำนวยอวยพรในพิธีการเททองหล่อองค์พระพุทธปฏิมากร
ทุกจานเครื่องสังเวยครับ พ่อวน
เพื่ออัญเชิญประดิษฐานเป็นพระประธานประจำอุโบสถณวัดบางวัฒนาสามัคคีในวันนี้ตามระยะเวลาอันพอสมควร
ปักเลยครับ ปักได้ครับที่ พรุ่งนี้ก็ปักได้ครับปักได้ครับ ได้ครับปักได้ทุก ข้างบนก็ปักได้นะครับปักบนได้ปักบนได้ครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีบวงสรวงก็เริ่มขึ้น เป็นการจบพิธีพร้อมกับขออนุญาตสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินแม่นางธรณีพิธีเททองหล่อพระก็จะมาถึงแล้วนะครับผมฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้ออกมาที่
มาไปเรื่อยๆ ประธานจับสายสิญจน์สายสูตรเลยนะครับวันนี้บุญใหญ่
ประลัมพิธีพร้อมกับพระอาจารย์รวยเจ้าวาดวัด
ที่ คุณพ่อทองศรีหรือว่าพ่อเปียกแม่
เพื่อจะเททองร่วมกัน กิจกรรมเริ่มแล้วครับ ฝ่ายช่างได้นำเบ้าหล่อหลอมมา
นะครับสุขเขพร้อมด้วยครอบครัว
ที่คณะเจ้าภาพ
ท่านตั้งใจจะสร้างพระเอาไว้
กับพระอาจารย์รวยพร้อมเทพระเกศก่อนนะครับผม
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าเจริญชัยมงคลคาถาณ
เทร่วมกัน นะครับทยันโตออกเปล่งเสียงมาหรือทยันโตอยู่ในใจก็จะได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับผม
โอกาสบัด
ชมร่วมกันครับ ครับขณะนี้ฝ่ายช่างได้นำเบ้าหล่อหลอมเพื่อจะไปเทบนแม่พิมพ์องค์พระ หรือหุ่นนะครับผมเพื่อจะได้เทน้ำทองที่หลอมเหลว ลงไปในแม่พิมพ์นะครับเริ่มเทแล้วนะครับผมชยันโตออกมาในใจหรือชยันโตเปล่งเสียงออกมาก็จะได้บุญได้กุศล ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข กิจการงานหรือธุรกิจต่างๆการค้าขายก็จะเจริญก้าวหน้าตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม สาธุสาธุดีใจกับพระอาจารย์ด้วยนะครับที่ได้หล่อพระประธานอุโบสถครั้งนี้เป็นโบสถ์หลังแรกของวัดบางพัฒนาสามัคคีนครชัยศรีนครปฐมด้วยนะครับผม ครับขณะนี้ฝ่ายเจ้าภาพต่างๆหรือญาติโยมสาธุชน ญาติสายบุญก็เพ่งจิตเล็งใจ ตั้งจิตตั้งใจ ไปที่องค์พระประธานนะครับผม ที่ฝ่ายช่างกำลังกำลังเทน้ำทองที่หลอมเหลวนั้นลงไปในแม่พิมพ์ อยู่เรื่อยๆนะครับผมสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับชมร่วมกันนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายหรือสอบถามว่ากิจกรรมครั้งต่อไปนั้นวัดบางพัฒนาจะมีงานบุญเททองหล่อพระหรือพระโมคคัลลาพระสารีบุตรหรือพิธีการยกช่อฟ้าหางหงใบละกาหรืองานบุญต่างๆคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกท่านนะครับผม ครับขณะนี้ฝ่ายช่างก็ได้เทลงไป ในแม่พิมพ์องค์พระเป็นฐานองค์พระนะครับผมส่วน ที่ลำตัวหรือหน้าอกนั้นได้เทเสร็จต่อมาก็ถัดมาก็มาเทองค์พระนะครับเป็นฐานองค์พระพร้อมกับลำตัว อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ ครับส่วน พระที่หล่อนี้ก็จะประจำอยู่ที่อุโบสถวัดบางพัฒนาสามัคคีที่จะก่อสร้างขึ้นใหม่หรือ โบสถ์หลังแรกของวัดบางพัฒนาสามัคคีเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับผม ชมร่วมกันครับ
ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถหรือประจำอุโบสถวัดบางพัฒนาสามัคคี โบสถ์หลังแรกของวัดบาง พัฒนาสามัคคีครั้งนี้ก็เป็นพิธีเสร็จสมบูรณ์ฝ่ายช่างก็ได้เท น้ำทองที่หลอมเหลวฝ่ายหลวงพ่อก็ได้ประพรมน้ำมนต์เครื่องหอมโปรยดอกไม้ เพื่อเป็นสิริมงคล พร้อมด้วยฝ่ายประธานเจ้าภาพและครอบครัว ก็ได้โปรยดอกไม้มาลัยและ กราบไหว้ขอพรหรือตั้งจิตตั้งใจร่วมกันหล่อพระครั้งนี้ด้วยนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมท้ายสุดสุดท้ายนี้ให้ขอล่ำลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับผมขอล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ